ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ และ ผู้ให้เกียรติรับบทเป็นพระนางภูปตินทรลักษมีเทวี ในงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณขวัญอุสามณีไวยทยานนท์ครับ คุณขวัญอุสามณีไวยทยานนท์ ปัจจุบันสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ในสาขา Doctor of Public Administration คุณขวัญได้รับการทาบทามและแนะนำจากทีมงานนักแสดงตั้งแต่อายุเพียงสามขวบ โดยเริ่มต้นจากการเดินแบบและการแสดงละคร ผลงานเรื่องแรกที่เธอแสดงคือพ่อจ๋าแม่ขาลูกรักและได้รับโอกาสแสดงจากทั้งช่องสามและช่องเจ็ด ปัจจุบันเธอเป็นนักแสดงอิสระ ผลงานสร้างชื่อละครแรงเงารับบทเป็นแอ๋ว สุริยาในละครกรุงเทพราตรีและมีตราในละครมายา